ภูกิจวันนี้อยู่ในช่วงของ Fishing Gear นะครับวันนี้พาท่านผู้ชมมากลางทะเลกับไต่ไปอีกแล้วนะฮะนี่นะฮะ วันนี้เอาอุปกรณ์จาก G-Max มาใช้งานนะครับคันที่เห็นแดงๆอย่างนี้นะครับ บางคนก็เรียกคันอะไรนะดอกทองใช่ไหมจริงๆแล้วมันคือ Light Saber นะครับ Light Saber นี่จะมี weight 0.8 นะฮะมี weight 13 0.8 ถึง 2 13 แล้วก็ 24 นะครับเป็นคัน jigging ความยาวประมาณ 6 ฟุตนะครับ6 ฟุตนิดๆนะครับตัวนี้เดี๋ยวนะฮะผมดูก่อนว่า 6 ฟุตเท่าไหร่ นะครับ6 ฟุตเลยนะฮะ6 ฟุตท่อนเดียวนะครับ สีมีสีดำกับสีแดงวันนี้ผมเอา weight 0.8 ถึง 2 มาใช้งาน jigging กลางทะเลมา jigging ปลาดาบนะครับ ก็ประกบกับรอก Pegasus 2 Pegasus 2 นี่ก็เป็นรอกที่ใช้งานบ่อยมากผมสำหรับผมนะฮะ
พี่มันไม่ค่อยกิน speed นะ ช้า ไม่ต้องเร็ว
วันนี้มา jigging ปลาดาบกันที่ สีชัง นะฮะ มาดูนะครับ action นะครับการดีดเหยื่อ60 กรัม เห็นไหมฮะ
นี่เราแข่งเล็กเหรอ
เห็นไหมครับ
ใครเล็กกว่าชนะนะ
แล้วก็ jig ปลาดาบนะครับแล้วก็กอขึ้นมาสัก กอขึ้นมาสัก เกือบ20 เมตรนะฮะแล้วก็ยึกยับยึกยับ โศกๆเนี่ยฮะเดี๋ยวกินนะฮะปลาดาบ เอาแล้วครับโอ้โห Light Saber นะฮะ กอขึ้นมาสัก20 เมตรนะครับสองสีแล้วก็ยึกยักยึกยักเอา เอ้ย นี่นะครับอันนี้เป็น weight 0.8 ถึง 2 นะครับ ไม้แรกก็โดนแล้วนะครับสำหรับปลาดาบ อันนี้ก็ ประกบกับพิกาซัสนะฮะ โอ้โหนี่ฮะปลาดาบนะครับ สีสันสวยงามนะครับ สดใส
เห็นอะไรยัง
Light Saber ครับ ปึ๊บ เอาแล้วครับ โอ้ย นี่ครับ weight 0.8 ถึง 2 นี่ ผมว่ากำลังดีนะครับเล่นในเกม light game แบบนี้นะฮะ สวยงามเลย ดูหน้าปลาดาบสีชังกันนะครับกับผลงานของ Light Saber นะครับ อ้าวโห นี่นะฮะ ปลาดาบ โอ้ย นี่นะครับ Light Saber นะครับเห็น action แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นคันที่ คัน jig ที่ราคาเบานะครับแล้วก็มีให้เลือกใช้3 weight P 0.8 ถึง 2 P 13 แล้วก็ P 24นะครับ ก็ราคาเบาๆนะครับพันกลางๆประมาณนั้นแหละครับ ฮะ ก็วันนี้ขอบคุณไตไป นะฮะขอบคุณ G-Max ด้วยนะฮะเอามาให้ทดลองใช้งานจริง นะครับกลางทะเลแบบนี้ โอเคครับเดี๋ยวจบคลิปปิดคลิปนี้กันด้วยปลาตัวนี้เลย นะครับแล้วใครที่สนใจลอกก็ Pegasus 2 นะฮะ ปลาดาบปลาดาบปลาดาบโอ้ ปลาดาบครับสวยงามนะครับ โอ้ ปลาดาบ
สีสวยครับสีใหญ่